สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ อัยการให้แจ้งข้อหาเพิ่มคดีทนายสิทธา รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดระบุ กรณีทนายสิทธานำเอกสาร บัตรข้าราชการตำรวจ ไปปลอมแปลงเพื่อยื่นขอลดโทษพรก.ยาเสพติด ให้กับผู้ต้องหา เมื่อปี 2562 พนักงานอัยการคดีอาญามีนบุรีพบว่า ข้อหาที่ตั้งไว้เดิมอย่างน้อยกว่าการกระทำ ของทนายสิทธา ที่เข้าไปนำสืบ หรือแสดงหลักฐาน อันเป็นเท็จ กับคดีที่มีอัตราโทษสูง จึงให้พนักงานสอบสวนสอบและแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม อย่างไรก็ตามหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทีมงานจะรีบนำข่าวสาร มาอัปเดตทันทีครับ ทนายตั้มโวย ถูกดิสเครดิต เทียบฟอร์มผลงานเก่าคดีดัง จนนิสิตห่วงสำนวนตำรวจ กรณีพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีได้สรุปสำนวนพร้อมความเห็นสั่งฟ้องนายสิทธาเบี้ยบังเกิดให้กับพนักงานอัยการจังหวัดมีนบุรี คดีที่มี ดาบตำรวจตรีสิทธิศักดิ์สุทธิประสิทธิ์ตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.ศาลาแดงซึ่งเป็นผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน เมื่อเดือนพฤษภาคม 2562 ว่า ถูกนำเอกสาร บัตรข้าราชการตำรวจไปปลอมแปลงลายเซ็นเพื่อใช้ในการยื่นต่อศาลในการขอลดโทษพรบยาเสพติดมาตรา 100/2 ในคดีนางสาวอาเมเรียจาคอบหรือเอมี่ อดีตนางเอกสาวชื่อดังตกเป็นจำเลยจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนเรื่อยมา กระทั่งศาลจังหวัดมีนบุรีได้ออกหมายจับนายสิทธา ล่าสุดวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี เดินทางมายังสน.ศาลาแดง สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนระบุว่า ดาบตำรวจตรีสิทธิศักดิ์สุทธิประสิทธิ์ย้ายไปกว่า 2 ปีแล้ว คาดว่าขณะนี้น่าจะอยู่ฝ่ายสันติบาล ส่วนกรณีคดีทนายสิทธาเกี่ยวกับเรื่องแสดงหลักฐานเท็จนั้น ตนไม่ทราบรายละเอียด และไม่ได้สอบถาม ดาบตำรวจตรีสิทธิศักดิ์คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคน เพราะชุดสืบสวนศาลาแดงไม่ทราบเรื่องด้วย และตนก็ไม่จำเป็นเกี่ยวกับการจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดตามที่มีข่าวออกมา นายสิทธาเบี้ยบังเกิดระบุว่า คดีนี้ตำรวจสรุปสำนวนสั่งฟ้องผมต่อพนักงานอัยการไปประมาณครึ่งปีแล้ว ตอนนี้อัยการกำลังจะฟ้องต่อศาล แต่มีคนปล่อยข่าวว่า ผมโดนวันนี้ หวังดิสเครดิต ผมโดนมา 6 คดี พร้อมสู้บนชั้นศาลทุกคดี คดีที่ทีมครูปรีชา ทนายวรยุทธ์ ฟ้องทีมลุงจรูน ทนายสิทธา 1. ครูปรีชาฟ้องลุงจรูน คดีขโมยหวย 30 ล้าน ข้อหายักยอก รับของโจร ศาลพิพากษายกฟ้อง 2. ครูปรีชาฟ้องลุงจรูน ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา เนื่องจากที่ลุงจรูนให้สัมภาษณ์ว่า คนที่เลวโดยสันดาน การศึกษาก็ช่วยไม่ได้ ศาลพิพากษายกฟ้อง 3. ครูปรีชาฟ้องทนายสิทธาข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากการแชร์บทความอาจารย์สัญลักษณ์ ครูปรีชาถอนฟ้อง 4. ป้าบ้าบินฟ้องทนายสิทธากับลุงจรูนข้อหาแจ้งความเท็จ กลั่นแกล้งผู้อื่นรับโทษทางอาญาจากการที่แจ้งความป้าบ้าบินขายหวยเกินราคา ศาลพิพากษายกฟ้อง 5. ป้าบ้าบินฟ้องทนายสิทธาข้อหาให้การเท็จกับพนักงานสอบสวนในคดีที่ 4 รอฟังคำสั่งหรือคำพิพากษา 6. ป้าบ้าบินฟ้องลุงจรูนข้อหาให้การเท็จกับพนักงานสอบสวนในคดีที่ 4 รอไต่สวนมูลฟ้องต่อ 7. นายแผนฟ้องลุงจรูญข้อหาแจ้งความเท็จ กลั่นแกล้งผู้อื่นรับโทษทางอาญาจากการดำเนินคดี นายแผนที่กองปราบ รอไต่สวนมูลฟ้อง 8. ครูปรีชาฟ้องลุงจรูญว่าฟ้องเท็จ จากการที่ลุงจรูญฟ้องครูปรีชาเบิกความเท็จเรื่องขออายัดเงินศาลให้จำหน่ายคดีชั่วคราวรอฟังผลคดี 1. ถึงที่สุด 9. ครูปรีชาฟ้องคดีแพ่งลุงจรูญเรียกค่าเสียหาย30ล้านบาทและขออายัดเงินศาลให้จำหน่ายคดีชั่วคราวรอฟังผลคดี1ถึงที่สุดแต่ให้ยกเลิกคำสั่งอายัด นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติกล่าวว่าคดีนี้เป็นการตายที่ผิดธรรมชาติพนักงานสอบสวนก็ต้องชันสูตรพลิกศพให้ทราบสาเหตุการตายเพราะอะไร เริ่มแรกจริงๆพนักงานสอบสวนตั้งประเด็นไว้ว่า ฆาตกรรมหรือถูกฆ่าเมื่อระยะเวลาทอดออกไป จะเห็นได้ว่าหมายจับจะเป็นการแจ้งข้อหาทอดทิ้งเด็ก ไม่ได้มีข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็บังเอิญว่า ผู้ต้องหารายนี้ เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ เป็นคดีที่ประชาชนสนใจ หรือจะเรียกว่าโหนกระแสก็ได้ กรณีที่ทนายแบ่งเป็นสองฝ่ายก็เป็นเรื่องปกติ เพราะทุกคดีไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาหรือคดีแพ่งก็จะมีทนายทั้งสองฝ่ายอยู่แล้ว ส่วนประเด็นที่สังคมประเมินฝีมือของทนายสิทธาเทียบกับทนายวินัยอย่าไปประเมินเลย ตนก็ไม่รู้จักกับทนายทั้งสองฝ่าย บางทีทนายก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์พยานและหลักฐานต่อให้เป็นทนายเทวดาถ้าพยานหลักฐานแน่นก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคดีนี้ต้องดูว่าแต่ละคนมีพยานหลักฐานอยู่ในมือแค่ไหน อย่างไรก็น่าจะก้ำกึ่งกัน ขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐานมากกว่า ส่วนการโยงคดีมาเป็นเรื่องของการเมืองในกรณีที่ฝ่ายผู้ต้องหาไปยื่นคำร้องต่อกมธ.ให้สอบสวนตำรวจอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่โตสามารถทำได้แต่จะสมควรหรือไม่ปกติหลายคดีก็จะมีการไปร้องเรียนที่สภาผู้แทนราษฎร เพียงแต่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เท่านั้นดังนั้นการไปยื่นที่กมธ.ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเป็นคดีใหญ่ก็เป็นข่าว และต้องดูว่าสมควรหรือไม่ ในความคิดเห็นของตน คิดว่าอย่าดึงการเมืองเข้าไปเกี่ยวเลย สู้กันตามพยานหลักฐานจะดีกว่า ถ้านำการเมืองเข้ามาเกี่ยว อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเสียเปรียบหรือถูกเอาเปรียบ